เราเริ่มต้นกันเลยอย่างที่ทราบนะครับวันนี้รองผู้กำกับมอบตัวก็คือพันตำรวจโทวิทูลรังสิตวุฒาพรอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสามีของคุณแอมก็คือที่เราเรียกกันแอมไซยาไนด์เนี่ยแหละนะครับคุณผู้ชมฮะหรือว่าสรารัตน์ปรากฏว่าวันนี้หลายท่านคงทราบแล้วเพราะว่าวันนี้ทางช่อง8เราตามเรื่องนี้กันมา
ค่ะ
มันมีประเด็นก็คือว่าภาพนี้คุณผู้ชมคงเห็นพร้อมกันหมดแล้วเพราะว่าตอนที่เดินทางมาถึงสโมสรตำรวจวันนี้เห็นบอกว่าทางบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจะต้องสอบปากคำด้วยตนเองเพราะก็ถือว่าเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับขณะเดียวกันเนี่ยนักข่าวถามทั้งเรื่องเกี่ยวกับรถทั้งเรื่องเกี่ยวกับการตายลองฟังเสียงเอาอีกสักนิดหนึ่งฮะเปิดขึ้นมาเลยฮะตอนนี้
ค่ะ
อธิบายที่บอกว่าไปรถของแด้ไปจำนำนะครับผมจนนำไปสู่การออกหมายจับอันนี้ท่านรองจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง
ช่องไหนช่องไหนช่องไหน
ลองอยากชี้แจงอะไรไหมคะ
ขวาครับขวาขวา
การกระทำของแอมมาโดยตลอดนะครับท่านรองครับ
รองคะลองอยากชี้แจงข้อหาอะไรไหมคะ
นี่มีการฉ้อโกงกันจริงไหมฮะท่านรองฮะท่านรอง ร่วมการฉ้อโกงไหมฮะยักยอกทรัพย์
ครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ครับและนี่คือหมายจับนะครับที่ปรากฏออกมาและแน่นอนที่สุดวันนี้ดูกับช่อง8ลุยชนข่าวจริงๆหลายท่านคงเห็นแล้ววินาทีที่ตอนท่านรองเนี่ยท่านเดินทางมาถึงแน่นอนที่สุดว่าวันนี้ท่ามกลางสื่อมวลชนทุกแขนงแต่ใครจะรู้ในความเป็นจริงว่าตั้งแต่ตอนเช้า รองสภาพจิตใจเป็นยังไงให้ดูช่วงตั้งแต่เช้าเลยครับคุณผู้ชมฮะเพราะวันนี้คุณผู้ชมครับปรากฏว่าทางด้านของน้องนฤทธิ์ นักข่าวของเราเองคุณผู้ชมฮะ ได้มีการเดินทางไปรอท่านรองที่หน้าบ้านตั้งแต่ตอนเช้า แล้ววันนี้ทันทีที่เราเดินทางไปถึงเนี่ย ปรากฏว่าท่านรองเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเอาจริงนะเจ้าตัวไม่ได้หนีไปไหนนะ
ค่ะ
น้องนฤทธิ์เนี่ยบอกว่าตอนนั้นที่เดินทางไปถึงเนี่ยปรากฏว่าตัวของท่านรองเองเนี่ย คุณผู้ชมฮะ ก็อยู่ในบ้าน
ค่ะ
แล้วขอดูภาพในบ้านก่อนฮะก่อนที่รองจะออกไปข้างนอก จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผู้สื่อข่าวเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
ไปรอเลยนะคะน้องนฤทธิ์
ไปรอหน้าบ้านจริงๆมันมีภาพตอนที่ท่านรองเดินวนเวียนอยู่ในบ้านด้วยนะครับเพราะลักษณะตอนที่เราเห็นท่านรองเดินวนเวียนอยู่ในบ้านเนี่ยเข้าใจว่าเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวเองเนี่ยน่าจะเหมือนใช้คำว่าไงนะว้าวุ่นไม่รู้อันนี้เดานะฮะหรืออาจจะเป็นกังวล
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าตอนที่เราเองเนี่ยไปเดินดูอยู่หน้าบ้านจริงๆรองเห็นนะครับว่าทีมข่าวช่อง8อยู่หน้าบ้านแต่แกก็ไม่ได้ทำอะไรแกก็ใช้ชีวิตปกติจนในที่สุดคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
หลังจากนั้น
ค่ะ
ตัวของรองเองเนี่ยคุณผู้ชมครับทันทีที่เดินทางออกจากบ้านเพราะมีข่าวว่าบิ๊กโจ๊กประกาศแล้วว่าหมายจับคือท่านรอง
ค่ะ
หลังจากนั้นนี่ฮะนี่คือวินาทีตอนที่รองออกมาคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเจ้าตัวขับรถเองนะแล้วถามว่าจะไปไหนเขารู้ตัวแล้วว่าเขาจะโดนจับเขาจับไปที่สภ.เมืองนครปฐม
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปมอบตัวฮะไม่หนีไปไหนด้วยทั้งนั้นวินาทีที่นักข่าวเราไปเจอตั้งแต่ตอนเช้านี่น่าจะเป็นครั้งแรกเพราะเราอยากจะดูปฏิกิริยาด้วยว่ารองจะยังไงหนีไหมปรากฏรองเหมือนคุยอ่ะแล้วก็ยังยิ้มยิ้มบอกเอ้านึกว่าเป็นชุดสืบจะมาจับผมนะเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆแล้วเจ้าตัวเองก็บอกกับนักข่าวของเราเนี่ยนะครับบอกว่าจริงๆผมตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอทราบข่าวเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าหมายจับเนี่ยต้องเป็นของผมยังแซวกับนักข่าวช่อง8อยู่เลยว่าผมนึกว่าตำรวจซะอีกนะพวกคุณเนี่ยจะมารวบผมหรือเปล่าคุณนฤทธิ์ก็เลยถามทางด้านพันตำรวจโทวิทูลบอกว่าเอาจริงพี่พี่เกี่ยวข้องกับการวางแผนในหลายๆศพหรือไม่พันตำรวจโทวิทูลก็ตอบเรากลับมาว่าผมไม่ได้เกี่ยวแน่นอนผมยืนยัน 1,000,000%และหลังจากนั้นก็ขับรถออกจากบ้านขอฟังเสียงวินาทีที่ท่านลองเปิดใจกับช่อง8ตั้งแต่ตอนเช้าหน่อยฮะ
พี่วิทูลครับผมขอแป๊บเดียวคือเรายืนยันว่าเราไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมพี่
หาก่อน
มันไม่มี
ได้ข่าววันนั้นยังล่าสุดยัง
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง
ได้ข่าวล่าสุดยัง
ได้ข่าวล่าสุด
ข่าวว่า
พี่วิทูลผมขอคุณ
ออกหมายหรือยังไม่รู้
อ๋อกำลังไปขอครับ
กำลังไปขอ
แต่ทีนี้เนี่ยคือ
เมื่อกี้ผมเห็นว่า
ผมอยากคุยกับพี่แบบจริงจังว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการฆ่าเลยพี่บอกว่าพี่เป็นคนโง่ที่สุด
โอ้ย
คือยังไงอ่ะ
ไปเรียบเรียงเอาเอง
พี่วิทูลได้ไหมฮะ คือกังวลไหมพี่
ผมนึกว่า
ฮะนี่เปิดเสียงขึ้นมาเลยครับไม่เป็นไรทีมงานเปิดเสียง
เดี๋ยวไปสโมสรแล้วครับ
ค่ะ
พี่วิทูลขอนิดเดียวคือไอเรื่องวางแผนร่วมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีใช่ไหมครับ
แน่นอนยืนยัน
ยืนยัน ครับ
คือมุมหนึ่งต้องยอมรับใจแกอย่างหนึ่งนะ
พี่วิทูลครับผมขอแป๊บ
เจ้าตัวเองเนี่ยเอาจริงคือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะหลบนักข่าวหนีรีบวิ่งแต่เจ้าตัวก็ยืนยันนะแล้วก็ไม่เคยหลบด้วยวันนี้ตอนที่เราไปเจอเนี่ยเขาก็คุยกับเราดีว่าเอ้ยผมก็ไม่ได้คิดจะหนีอยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงวันนี้มันต้องมาถึงคุณผู้ชมเชื่อไหมหลังจากนั้นแกขับรถไปคนเดียวนะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปสภ.เมืองนครปฐมเพื่อจะไปมอบตัวนี่ฮะอันนี้ก็ไปคนเดียวเลยวินาทีก่อนจะโดนหิ้วเข้าสู่กรุงเทพ
ค่ะ
นี่ฮะตอนที่น้องนักข่าวช่อง8น้องนฤทธิ์เราไปตามเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นเราก็ขับรถตามเพราะตอนแรกบอกพี่จะไปไหนอ่ะ
อืม
ซึ่งเจ้าตัวก็บอกผมไปมอบตัวแต่ก็เห็นไหมฮะ
ค่ะ ขับตามเลย
แล้วแกหักรถของแกเข้าโรงพักเลย
ค่ะ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่า ไม่ได้คิดหนีไปไหนนี่ฮะ
ค่ะ
อันนี้คือมามอบตัว
เปล่าค่ะ
จะถามนิดนึงอันนี้คือมามอบตัว
เปล่าค่ะ
ใช่ไหมครับ
เปล่า
เพราะล่าสุดเห็นว่าออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รบกวน คือยังยืนยันความบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ
ก็ดูข้อหามันอะไรที่มันเกี่ยวกันอยู่เดี๋ยวดู
มันบอกว่าร่วมกันฉ้อโกงด้วยอะไรด้วยที่ยอมรับสารภาพไหมครับ
พี่วิธีครับพี่เป็นรอง
โอเคพี่แบ๊กอยู่ข้างบน
มันมี4ข้อหาเนี่ยที่วิทูลได้ทราบบ้างว่าโดนข้อหาบ้างครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราอยู่ข้างนอกกันเลยนะ
วิทูลเดินทางไปถึงคุณผู้ชมฮะมีชุดสืบกับพนักงานสอบ
ใช่
รอล็อกตัวเข้าห้องทันทีครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพวันนี้น้องนฤทธิ์ตามตั้งแต่ออกจากบ้านเป็นที่เดียวปรากฏว่าทันทีที่โดนล็อกตัวเข้าห้องสอบพันตำรวจโทวิทูลขอมอบตัวกับท่านผู้กำกับสภ.เมืองนครปฐมพันตำรวจเอกภูพลทัพเจริญโดยเจ้าตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมครับขอเข้าไปนั่งในห้องของท่านผู้กำกับน้องนฤทธิ์ก็สังเกตว่าพันตำรวจโทวิทูลอยู่ในห้องมีสีหน้าที่เคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดก้มหน้าก้มตาครับและไม่ยอมพูดกับใครทั้งสิ้นนี่ครับ โดยเบื้องต้นก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครปฐมจะหยิบหมายจับนะฮะมาให้ท่านรองวิทูลดู นี่เป็นภาพที่เดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ที่ท่านจะได้เห็นว่าตั้งแต่เช้ารองรู้แล้วว่ารองจะโดนอะไร แล้วคราวนี้ฮะอันนี้อ่านหมายจับแล้วนะฮะ เป็นวินาทีที่เข้าใจว่าเจ้าตัวก็คงรู้แล้วแหละแต่อยากจะรู้ว่าจะโดนอะไรบ้าง
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยแจ้งข้อหาเลยก็ได้แต่อย่างที่บิ๊กโจ๊กบอกเรื่องนี้อยากให้ผ่านศาลเพราะวันนี้จึงมีหมายศาลออกมาเราก็เห็นแล้วแหละมันมี2ข้อหาร่วมกันรับของโจรนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับรถ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะอธิบายต่อกับร่วมการปลอมแปลงเอกสารซึ่งอันนี้กำลังถูกสงสัยว่าโยงเรื่องการรับจำนำหรือสวมทะเบียนรถหรือไม่เพราะมันมีรถที่หายไปจำได้ใช่ไหมครับแล้วมันไปโผล่อยู่กับทางด้านของแอม
ค่ะ
แล้วเมื่อวานเราก็เพิ่งเล่าไปว่า รองวิทูลขับรถไปหาแอมแล้วก็รับรถคันดังกล่าวมากรุงเทพซึ่งเดี๋ยววันนี้ท่านจะเห็นหลักฐานทั้งหมดจากช่อง8เท่านั้นนะครับว่าตั้งแต่เรื่องคดีรถ ท่านจะเห็นภาพทุกภาพและท่านลองไปต่อจิ๊กซอว์ขอพูดก่อนจะให้ดูหลักฐานทั้งหมดว่าขอชมตำรวจชุดนี้ทุกโรงพักว่าเก่งมาก ในการไปปฏิดประต่อแล้วก็หาหลักฐานซึ่งเอาจริงๆช่อง8ไม่ได้เก่ง
ค่ะ
ตำรวจโคตรเก่งเลยวันนี้และท่านจะอึ้งเลยว่าตำรวจเข้าไปได้จิ๊กซอว์อะไรก่อนจะไปล็อกตัวทางด้านของรองวิทูลนี่คือท่านรองนะฮะกำลังเครียดมากหลังจากนั้นแกขอข้าวกินนะเม
ใช่
แกบอกแกไม่ไหวแล้วตอนนี้แกเครียด
ใช่ค่ะแล้วคือเรียกว่าน้องนาริศผู้สื่อข่าวเราเนี่ย
นี่
เฝ้าทุกช็อตเลยนะนี่ให้แม่บ้านค่ะคือเขายกอาหารมาให้ท่านรองวิทูลเป็นข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว ยกเข้าไปกินในห้องในขณะที่กำลังนั่งคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ช็อตนี้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะนี่เราเรียกว่าวงมาเลยจานนี้แหละของท่านรองวิทูลค่ะ
นี่ ถามว่ากินหมดไหมคงไม่ต้องรายงานขนาดนั้นนะฮะแต่เข้าใจว่าจะกินไม่ค่อยลงฮะและวินาทีหลังจากที่ขอข้าวกะเพราเข้าไปกิน
ค่ะ
บ่ายโมง50ชุดสืบสวนเบิกตัวพันตำรวจโทวิทูลออกจากสภ.เมืองนครปฐมบอกไปพี่ได้เวลาแล้วเข้ากรุง
ค่ะ
ดูฮะและหลังจากนั้นสื่อทั้งหมดก็จะมารอกันแล้วนะฮะ นี่ฮะน้องนาริศของเรา
โกงนี่เรายอมรับไหมครับไปฉ้อโกงเรื่องอะไรเหรอครับหรือว่าถูก ท่านรองวิทูลครับ ไอ้ข้อหาฉ้อโกงนี่เรายอมรับไหมครับไปฉ้อโกงเรื่องอะไรเหรอครับหรือว่าถูกคุณแอมหลอกใช้เหรอครับ ท่านรองครับ
วันนี้ได้คุยอะไรกับใครบ้างไหมคะ
ถูกคุณแอมหลอกใช้หรือเปล่าครับท่านรอง มีอะไรอยากบอกไหมฮะ
มีอยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ
และหลังจากนั้นนำรองวิทูลเข้ากรุงเทพ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับอยากให้ฟังเสียงบิ๊กโจ๊กหน่อยเพราะวันนี้บิ๊กโจ๊ก ต้องถือว่าเป็นแม่ทัพในการคลี่คลายคดีนี้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกว่าณขนาดนี้คุณผู้ชมครับมันต้องแยกกันสองส่วนหนึ่งท่านรองโดนคดีด้วยเมียท่านรองก็โดนคดีด้วยและล่าสุดนี่คือเมียของท่านรองเนี่ยนะครับก็คือทางด้านแอมไซยาไนด์วันนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าสำหรับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเต็มจอเลยฮะ ปรากฏว่าท่านนับศพของผู้ที่ท่านเสียชีวิต1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ศพนะฮะ ใน9ศพนี้คุณผู้ชมครับทั้งหมดเนี่ยจะโดนด้วยกันกี่หมายนะเม
มีทั้งหมดก็คือ9หมาย12หมาย9คน
คือประเด็นคือ9 คนนี้จะต้องโดนข้อหาเดียวกันก่อนคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือในส่วนของ9ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็10กับ11คุณผู้ชมฮะ11ศพ10กับ11ช่องสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นนั่นก็คือน้องก้อยกับน้องเอ๊ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ข้อหาไตร่ตรองแต่มันบวกลักทรัพย์
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับว่า11หมายถูกไหมแล้วก็ อ๋อไม่ใช่11สิเพราะว่า11เนี่ยคือฆ่าแล้วบวกลักทรัพย์อีกถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็มาบวกพยายามฆ่าอีกทั้งหมดนี้นี่คือข้อหาเนี่ยนะฮะที่ทางด้านแอมจะโดนด้วยวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานจึงได้บอกว่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วตอนนี้ทั้งหมด14คดีครับคุณผู้ชมฮะและที่น่าสนใจก็คือเปิดภาพบิ๊กโจ๊กวันนี้ที่ให้สัมภาษณ์ขึ้นมาหน่อยสิครับ สิ่งหนึ่งที่บิ๊กโจ๊กกำลังพูดอันนี้ก็น่าสนใจ นี่คือแผนประทุษกรรมนะฮะ ถามว่าแรงจูงใจอะไรที่แอมถึงไปก่อคดีกับผู้เสียชีวิตณวันนี้คุณผู้ชมฮะ11 ศพ
ค่ะ
แอมเองมีแรงกระตุ้นทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเรื่องของแรงกระตุ้นมันมาจากการทวงหนี้เพราะแอมมีหนี้สินทุกครั้งที่มีแรงกระตุ้นเรื่องของการจะต้องเก็บเงินจากแอมมันจะตามมาด้วยคนตายและแน่นอนเป้าประสงค์ทุกครั้งเลยมันจะต้องมีเรื่องทรัพย์หายจำได้ใช่ไหมฮะและสิ่งหนึ่งที่วันนี้บิ๊กโจ๊กทราบคนตายโดยเฉพาะปีท้ายๆเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คือปีประมาณ 66คนตายจะตกล่องก็คือวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ซึ่งตรงจุดนี้แหละเขากำลังสอบว่ามีใครรู้เห็นด้วยหรือไม่ชนวนสังหารมันก็มาจากเรื่องที่ว่าไปติดเรื่องของหนี้พนันโดยเมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าสามีของแอมก็มีหนี้พนันแต่บิ๊กโจ๊กไม่ได้บอกว่าสามีคนไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วมันก็จะมีเรื่องของท่านรองด้วยแล้วก็มีพี่แด้ถูกไหมฮะแล้วก็ยังมีคนที่แอมเนี่ยไปคบอีกแต่บิ๊กโจ๊กไม่เอ่ยชื่อแต่มีชนวนตรงนี้ฟังเสียงบิ๊กโจ๊กดูหน่อยครับวันนี้
ค่ะ
ผลตรวจยาวันนี้ผลตรวจยา ออกมาครบหมดแล้วเป็นไซยาไนด์ทั้งหมดนะครับแล้วก็พบไซยาไนด์ในรถของแอมในรถของ Honda Civic ของ รองผู้กำกับที่เป็นอดีตสามีแอมนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานก็เป็นเรื่องน่าตกใจเพราะว่าในรถก็พบเพิ่มนะครับก็พบ ในรถ ของสามีแอมเนี่ยนะครับนะอดีตสามีที่เป็นรองผู้กำกับเนี่ยก็จะมี ที่รถคันนี้แอมก็ใช้ด้วยนะครับก็จะมีแคปซูลยาที่บอกว่าเป็นยาสมุนไพร แต่เมื่อแกะออกตรวจแล้วเนี่ยแปลว่าสมุนไพรทุกอันที่เป็นแคปซูลเนี่ยมีไซยาไนด์หมด นะ
รถคันไหนครับ
รถ Honda Civic นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกำลังขณะนี้ ผมกำลังให้พนักงานสอบสวนไปขอหมายจับเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ ผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือแอม นะครับก็เดี๋ยวขอไม่เอ่ยชื่อ
เพราะฉะนั้นวันนี้บิ๊กโจ๊กบอกรถที่แอมใช้ไปเจอแคปซูลแล้วมันไปเจอเรื่องเกี่ยวกับไซยาไนด์อีก
ค่ะ
โอ้โหแล้วจะต้องออกหมายจับเพิ่มแต่วันนี้หมายจับเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าแต่มันเป็นเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารก็คือสามีก็คือท่านรองคุณผู้ชมครับวันนี้เองเนี่ยพอเราได้หลักฐานทั้งหมดมันมีข้อมูลอันหนึ่งคุณผู้ชมจำคำพูดหนึ่งได้ไหมวันนี้ถ้าเราตัดภาพไปตอนที่น้องนฤทธิ์เจอท่านรองที่หน้าบ้านน้องนฤทธิ์ถามท่านรองบอกท่านรองเมื่อวานนี้ท่านรองเนี่ยบอกกับช่อง8บอกว่าผมเนี่ยเหมือนกับคนโง่ที่สุดในคดีนี้
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับ คำถามที่ทุกคนสงสัยว่าคำว่าโง่เนี่ยของท่านรองคือทำไมท่านรู้สึกว่าท่านโง่ มันมีรายงานข่าวปรากฏว่าวันนี้ตอนที่มีการสอบปากคำท่านรองคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าท่านรองเล่าให้ฟังบอกว่าเป็นข้อมูลนะครับรายงานข่าวน่าจะมาจากปมที่ท่านรองไม่ทราบมาก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ อา
แอมคบซ้อน
ค่ะ
ในระหว่างที่อยู่กับท่านด้วย
ค่ะ
แล้วมันก็มีที่ช่อง8เคยไปเจอทั้งเฮียกบ
ใช่
ทั้งพี่แด้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะซึ่งมันเป็นรอยต่อที่ตอนนั้น ท่านรองอยู่กับแอมฮะนั่นคือเหตุผลปริศนาที่ว่าทำไมท่านรองถึงบอกผมโง่
ค่ะ
เพราะผมไม่รู้อะไรเลยว่าเมียผมไปคบคนนั้นคนนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ทีมข่าวของเราไปเจอความจริงว่า ครอบครัวท่านรองเองเนี่ยนะครับจริงๆครอบครัวเขาไม่เกี่ยวนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าครอบครัวรองเนี่ยเห็นบอกว่าตอนนี้คุณพ่อเครียดมาก ครอบครัวเนี้ยเราถามชาวบ้านเขาบอกว่าครอบครัวนี้เป็นคนดีหมดเลย
ค่ะ
ทั้งคุณพ่อท่านรองทั้งคนในตระกูลเนี้ยคือทุกคนพอบอกเฮ้ยแล้วทำไมท่านรองมาเจอคดีนี้ด้วย ก็เลยทำให้วันนี้คุณผู้ชมฮะคุณพ่อของท่านรองสุดฮะ แล้วพ่อของท่านรอง ยังบอกอีกว่าตอนนี้ทำใจไม่ได้ ข่าวที่ออกมาคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าครอบครัวทั้งหมดเนี่ย เขาไม่รู้เลยว่าแอมไปทำแผนประทุษกรรมอะไรซึ่งมันแบบใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้
ค่ะ
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงๆไม่เคยเห็นแอมเนี่ยมาที่บ้านของพ่อท่านรองแล้วชาวบ้านก็บอกว่าพ่อท่านรองท่านเป็นคนดีผมไม่ต้องบอกอาชีพแล้วกันนะแต่ว่าผู้ใหญ่คนนี้คือพ่อท่านรองเนี่ยชาวบ้านนับหน้าถือตาทุกคน
ค่ะ
แล้วพอท่านรองโดนจับวันนี้ปรากฏว่าคนรอบๆบ้านก็ไปให้กำลังใจพ่อท่านรองนะฮะแล้วก็เหมือนกับเจ้าตัวเองเนี่ยเหมือนตอนนี้ใจสลายมีเสียงเพื่อนบ้านคุณเอนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยทางด้านของคุณเอเองเนี่ยเล่าให้ฟัง
ค่ะ คือก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวคุณพ่อเป็นครูมีจิตอาสาที่ดีนะคะ
ขณะที่เดี๋ยวรอฟังเสียงคุณเอผมอยากให้ฟังผบ.ตร.ก่อนนะฮะทีมงานเอาเสียงเพื่อนบ้านมาด้วยนะ วันนี้ทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์คุณผู้ชมฮะเดินทางมาแถลงข่าวสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้เพราะมันต้องแยกกันแล้วหนึ่งคือลูกน้องท่านก็คือท่านรองกับอีกอันหนึ่งคือเรื่องแอมผบ.ตร.ครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ ออกมาแถลงข่าวบอกว่าให้กองพิสูจน์หลักฐานและแพทย์นิติเวชทำงานร่วมกันบูรณาการในกรณีการตายที่ยังไม่ทราบสาเหตุในคดีทั้งหมดคุณผู้ชมครับ10 กว่าหมายตอนนี้ต้องไปเก็บหลักฐานทั้งหมดแล้วแยกว่าส่วนไหนตรงถึงแอมรวมทั้งให้ไปเก็บหลักฐานจากอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะครับซึ่งเปิดห้องแลบในการที่จะเก็บหลักฐานทั้งหมดไปพิสูจน์เรื่องไซยาไนด์ปรากฏว่าวันนี้เองเนี่ยรวบรวมข้อมูลหลักฐานมาทั้งหมดแล้วนำไปสู่การออกหมายจับลองฟังเสียงท่านผบ.ตร.ดูหน่อยครับ
คดีการตายผิดธรรมชาติที่เรา กังวลก็คือเรื่องของการตายที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับปกติการใช้ คดีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคดีที่เราเชื่อว่ามีการใช้สารพิษนะ อาจจะมี การบ่งบอกทางสภาพร่างกายหลังการตายหรือบางทีอาจจะมีน้อยนะครับ ต่อไปนะครับคดีที่เรายังไม่ทราบสาเหตุชัดเจนเนี่ย ภาคสวนจะไม่ทำงานโดยลำพังนะครับเราจะมีฝ่ายสืบสวนโรงพักนะครับไปสอบ ให้ละเอียดแล้วก็ทุกคดีนะครับตอนนี้เรามีทางนิติเวชเองสามารถตรวจได้ตรวจสารเสพติดตรวจสารพิษนะครับโดยเฉพาะไซยาไนด์ได้ตรวจได้ ฉะนั้นจะต้องถ้าไม่นิติเวชที่อยู่ในจังหวัดนั้นไม่สามารถตรวจได้นะครับ จะต้อง ประสานนะครับโดยการนำส่งของร่วมกันของ โรงพยาบาลของรัฐร่วมกับพนักงานสอบสวนนะครับส่งมาตรวจโดยเก็บอุณหภูมิอะไรให้เป็นถูกต้องนะครับคือหลักฐานเนี่ยเราก็ได้ขออนุมัติศาลศาลก็ได้ออกหมายจับให้ก็แสดงว่ามีหลักฐาน มากพอสมควรนะครับที่สามารถ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเอาแหละได้เสียงเพื่อนบ้านนะฮะของคนที่อยู่รอบๆกับครอบครัวของท่านรองผู้กำกับปรากฏว่าเพื่อนบ้านถึงได้บอกว่าเอาจริงเขาไม่รู้เลยว่าเมียท่านรองไปก่อเรื่องก่อราวแบบนี้แล้ววันนี้ท่านรองก็เหมือนกับโดนจับด้วย
ค่ะ
เมียก็มาก่อคดีอุกฉกรรจ์แบบนี้พ่อใจสลายไปเรียบร้อยแล้ว
ป้าเคยเห็นแอมมาที่นี่มั้งไหมคะ
ไม่เคย
ตั้งแต่คุณป้ามาอยู่ที่นี่
ไม่เพราะว่าส่วนมากเนาะป้าก็อยู่แต่บ้านนี่ไง
อ๋ออยู่แต่ในบ้าน
อ๋อ
แล้วครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่
อุ้ย พ่อแม่ของท่านรองเขาเป็นคนดีนะ
อืม
อัธยาศัยดีเพราะเขาเป็นคนพื้นนี้ไง
อืม
เขาเป็นคนดีมาก
อืม
เขาเป็นครูนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วพอทราบข่าวนี้รู้สึกยังไง
ก็กลัว
กลัว
ก็กลัว
กลัวอ๋อ
ก็กลัวเนาะ
แต่ก็เคยเจอรองผู้กำกับกับแอมบ้างไหมคะ
มาลองห้องกลับก็ไม่เคยเห็นหน้าเพราะว่า
ไม่เคย
ป้าก็ มาทำงานทีหลังเราไปทำงานที่อื่นแล้วก็เพิ่งมา
เพิ่งกลับ
เอาล่ะครับทั้งหมดนี้ครอบครัวเขาไม่ได้เกี่ยวข้องสำหรับคุณพ่อคุณแม่ของท่านรองนะครับส่วนท่านรองต้องไปพิสูจน์ตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ